ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ มีรถมาแนะนำกันให้เพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น รวมรถราคาที่ต่ำกว่า 40,000 บาทนะครับ มีมาแนะนำให้ทั้งหมด เป็นจำนวน 3 คันนะครับ คันแรกนะครับ ราคา 29,000 บาทนะครับ เป็นรถ Toyota Corolla ปี 94 สีขาวนะครับ เครื่อง 1.3 เกียร์ออโต้นะครับ ตามสเปค ก็คือเครื่องดี เกียร์ดี ขับขี่ดี ภายในสะอาด แอร์เย็น ภาษีพรบขาด 1 ปีนะครับ ใช้ 2 ระบบก็คือทั้งเบนซินแล้วก็ LPG นะครับ เล่มเอกสารครบ มีเก็บสีตามรูป ตัวรถมีริ้วรอยการใช้งานบ้างนะครับ ดูรถได้ที่อำเภอเมืองนครปฐมนะครับ ดูสภาพตัวรถนะครับ ส่วนที่ต้องเก็บสีก็จะเป็น ด้านท้ายรถนะครับ ก็มีรอยแตก ส่วนด้านหน้ารถก็สภาพสีดูโอเคนะครับ รถคันนี้ใช้งาน 2 ระบบนะครับ ทั้งแก๊สแล้วก็น้ำมัน สภาพเครื่องก็ยังดูดีนะครับ มีแบตเตอรี่พร้อม สภาพเบาะนะครับ เบาะด้านคนขับมีรอยขาดนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สำหรับคันแรกก็ราคา 29,000 บาทนะครับ เป็น Toyota Corolla ปี 94 เครื่อง 1.3 นะครับ มาดู คันที่ 2 นะครับ คันที่ 2 เป็นรถ Mitsubishi Lancer GLX B35 มือเดียวนะครับ สภาพตัวรถ ถ้าดูจากด้านนอกก็ดูโอเคนะครับ เครื่องก็ถือว่ายังสภาพดีดูดีนะครับ สภาพภายในก็ดูสะอาดนะครับ เบาะไม่ขาด ประตูรถก็ ดูดีนะครับ คันนี้จะอยู่ที่ราคา 39,000 บาทนะครับ ต่อมาคันที่ 3 นะครับ คันที่ 3 จะเป็น Toyota 3 ห่วงนะครับ ราคาอยู่ที่ 39,000 บาท สเปคก็จะเป็นรถบ้านพร้อมใช้งานนะครับ ขายตามสภาพ ขายเงินสด 39,000 บาท เครื่องยนต์ 1,600 นะครับ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ความร้อนนิ่ง ไม่เคยติดแก๊ส ใช้น้ำมันล้วนนะครับ เกียร์ออโต้เปลี่ยนดีครบ ช่วงล่างจบเงียบ เลี้ยวไม่ดัง แอร์เย็น ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงครบทุกบาน เซ็นทรัลล็อกใช้งานปกติ มีเครื่องเสียงแถมให้นะครับ ของแต่งก็ตามรูป มีริ้วรอยบ้างไม่น่าเกลียด รถไม่ผุล้อแม็กขอบ 15 เอกสารครบ เลขเครื่องตัวถังตรงนะครับ ดูรถได้ที่นครปฐม สภาพตัวรถนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ สภาพสีก็ยังดูดีนะครับ ก็มีริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับ สภาพเบาะข้างในก็ดูสะอาดนะครับ เบาะไม่ขาด คันนี้ถือว่าดูดีนะครับ ราคาอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับสำหรับรถทั้ง 3 คัน ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณครับ